สวัสดีครับ จะมาแนะนำวิธีการ ตัดต่อเบื้องต้นเทคนิคง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราเข้าแอป KineMaster เสร็จนะครับ เราก็มา ติ๊ก ตรงคำว่าสร้างใหม่ครับ ครับ แล้วก็มาที่ต่อไปครับ เพราะว่า ระบบเขาเลือกให้แล้วคือ 16:9 ตรงนี้ครับ ก็ติ๊กคำว่าต่อไปมุมบนด้านขวาครับ หลังจากนั้นเราจะมาเพิ่ม พื้นกันก่อนหน้าสีพื้นโดยการแตะคำว่า Media ครับ ตรงนี้นะครับ Media เราก็มาแตะรูปภาพนะครับ ตรงนี้รูปภาพครับ แตะรูปภาพ แล้วแตะคำว่า รูปภาพตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ เป็นสีพื้นทั้งหมด เราสามารถที่จะเลือกสีเป็นสีพื้น สีอะไรก็ได้ครับ แต่ว่า นายุทธขอเลือกเป็นสีดำแล้วกันนะครับ เมื่อเลือกสีดำเป็นพื้นสีดำมันจะมาอยู่ช่วงนี้ครับ เดี๋ยวแตะให้ดูฮะ เห็นไหมครับ สีดำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ติ๊กถูก ถ้าจะพิมพ์เป็นตัวหนังสือ เราแตะตรงนี้เลยครับ เนี่ยฮะตรง layer ครับ แตะตรงนี้ครับ เห็นตัว T ไหมครับ เดี๋ยวหาชัดๆก่อน มันสะท้อน ตัว T ครับ แตะที่ตัว T เลยครับ ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือที่เราต้องการอยากพิมพ์ได้เลยครับ ผมพิมพ์นี้แล้วกันนะครับ รอสักครู่ ขอพิมพ์ก่อน นายุทธแล้วกันนะครับ อ้าว เดี๋ยว เอานี้ออกก่อน ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นายุทธครับ แล้วก็ ติ๊กถูกครับ เราพิมพ์เสร็จติ๊กถูกมุมบนด้านขวาครับ นะฮะพิมพ์เสร็จก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถขยายตัวหนังสือได้นะครับ เล็กใหญ่ แตะตรงนี้ครับ เห็นไหมเลื่อนขึ้น เลื่อนเข้า เลื่อนออกเพื่อ ย่อหรือขยายได้ตรงนี้ครับ ตัวหนังสือได้มาแล้ว ทีนี้จะมาเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ว่าเราต้องการรูปแบบเป็นตัวหนังสือแบบไหนนะครับ ก็แตะตรงที่ A เล็ก A ใหญ่ตรงนี้ครับ เมื่อแตะตรงนี้เราก็มาเลือกเป็นภาษาไทยตรงนี้ครับ เลื่อนตรงนี้ได้เลย ซ้ายขวามือเลื่อนตรงนี้ได้เลยครับ แตะภาษาไทย ครับ แล้วก็ มาแตะตรงนี้เลยครับว่าเราจะเลือกเป็นฟอนต์แบบไหน ผมเลือกแตะตรงนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้อ่านว่าอะไร แล้วก็ติ๊กถูกครับ เห็นไหมฮะ นายุทธจากตัวหนังสือเล็กๆเมื่อสักครู่นี้
อยู่ตรงที่นอน
ก็จะเพิ่ม ตัวใหญ่มากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ได้แบบนี้ ทีนี้ตัวหนังสือดูชิดกันเกินไปนะครับ ก็แตะตรงที่ แตะตรงนี้ครับเนี่ย ตัวเลือกข้อความนี้ครับแตะเข้าไปเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับพอดี ลายเด้ง ตัวเลือกข้อความครับแล้วก็ เลื่อนขึ้น แถวที่2ครับเพื่อให้ตัวหนังสือมันห่างกัน
อืม
อ๋อโทษที
ไล่จามหัวเด็กๆบ่าว
ตัว แถวแรกครับเพื่อให้ตัวหนังสือมันชิดหรือห่าง ครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ถ้าเราต้องการเปลี่ยน ตัวหนังสือเป็นสีอื่น ติ๊กถูกก่อนนะครับพอดีตัว layer มันห่างมันไม่ได้อยู่ในแถวเดียวกันกับตัว media มันจะเป็นสีดำ ที่เราเลือกลงมาก่อนนี้ layer เลือกมาให้มันอยู่เป็นแถวเดียวกันนะครับ นี่ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนตัวหนังสือจากสี ขาวเป็นสีอื่นเราก็แตะตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับขอบเหลืองมันจะขึ้นตรงนี้แล้วก็แตะตรงมุมขาวด้านบน ตรงนี้ได้เลยครับเพื่อเปลี่ยนสีเห็นไหมครับมันจะขึ้นมาเป็นสี หลายสีเลยนะครับเราต้องการเปลี่ยนสีไหนก็แตะได้เลยนะครับ ติ๊กถูกครับ มาแล้วทีนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีพื้น จากเดิมมันเป็นสีดำใช่ไหมครับเราเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้โดยการแตะที่ มีเดียสีดำครับ แล้วก็แตะ ตรงนี้ฮะตรงนี้ครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมเปลี่ยนเป็นสี แดงแล้วกันนะครับแตะถูกครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี้ อยากจะมีลูกเล่นมีขอบตัวหนังสือก็ไม่ยากครับตรงนี้ติ๊กถูกไปก่อนแล้วกันนะครับติ๊กถูกไปก่อน อยากจะใส่ขอบตัวหนังสือ แตะ layer ครับเหมือนเดิมเลยแตะ layer โทษที ติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับติ๊กตัวขอบหนังสือว่านายุทธก่อน
อร่อย
นายุทธแล้วก็ใส่ขอบก็เลื่อนตรงนี้ครับเลื่อนขึ้นเห็นนะฮะตัว T ตัวนี้ซึ่งมันจะมีขอบอยู่เนี่ยเราติ๊กตรงนี้เลยครับ แล้วก็มาเปิด ขอบมันจะเป็นขอบดำนะครับตอนแรกมันจะเป็นขอบดำแบบนี้มันสีที่เราจะเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นขอบดำเราแตะตรงนี้ครับเพื่อเปลี่ยนสี ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็เปลี่ยนได้เลยครับผมเป็นสีขาวแล้วกันแล้วก็ติ๊กถูกครับ แบบนี้ มันดูไม่ชัดเจนก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เอาใหม่แล้วกันเป็นสีดำแล้วกันนะครับสีดำ เป็นสีดำอ่ะสวยแล้ว ครับแล้วก็สามารถที่จะให้ขอบเล็กใหญ่ได้หมดเลยนะครับแบบนี้ ครับ นี่มีตัวหนังสือเข้ามาแล้วเราอยากได้รูปเดี๋ยวขอย่อตรงนี้ให้มันเล็กนิดนึงให้มันเล็กลง ไม่ถนัดมือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งก็อันนี้ก็เลยไม่ค่อยถนัด ติ๊กถูกเดี๋ยวเราจะใส่รูปด้วยนะครับใส่รูปก็ติ๊กตรง layer เหมือนเดิมเดี๋ยวขอเลื่อนนี้มานี้ก่อนนะครับเลื่อนมาให้อยู่ตรงหัวคลิปเนี่ย แตะตรง layer ครับแล้วก็แตะตรง media เลือกรูปเลยครับ แตะตรงรูปภาพก่อนนะครับ ทั้งหมดเดี๋ยวจะเลือกรูปไหนดี เลือกดูเลยครับผมเลือกรูปนี้แล้วกัน รูปมาแล้วครับก็แล้วก็แตะตรงนี้ครับ แตะตรงกลางตรงนี้มันจะแล้วสีขาว ภาพจะมาเต็มจออ้าวแล้วตัวหนังสือเราหายไปไหนเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้ติ๊กถูกกันนะครับ ตัวหนังสือเราหายไปไหนมันซ้อนอยู่ด้านหลังเราจะให้ตัวหนังสือขึ้นมาด้านหน้า เราก็มาแตะตรงนายุทธนี่ครับ มันอยู่ ข้างหลังรูปแล้วก็ ตรง3จุดนี้ครับ3จุดที่อยู่ด้านบนเนี่ยฮะติ๊กเลย นะฮะตัวหนังสือจะเขียนขึ้นมาว่าคัดลอกนำมาด้านหน้าสุดตามนี้เลยเราติ๊กตรง นำมาด้านหน้าสุด เห็นไหมฮะนำมาด้านหน้าสุดก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ก็เราเลื่อนเอาตรงที่สวยงามแล้วกันตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่แล้วกัน ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอ อาบน้ำกินข้าวก่อน อ๋อเดี๋ยวติ๊กถูกอย่าลืมติ๊กถูก ถ้าเราจะ ก๊อปรูปนี้ลงไปในแกลเลอรี่เรานะครับมาแตะตรงนี้ครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้ฮะ แล้วก็มาจับภาพบันทึกตรงนี้ครับ แค่นี้ครับรูปก็จะไปอยู่ในคลังแกลเลอรี่เราแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยว คลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับใครมีอะไรเพิ่มเติมทักแชทมาได้เลยนะครับ ส่วนตัวก็ได้ในไลน์กลุ่มก็ได้ครับยินดียินดีครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ